สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอความร่วมมือรณรงค์ให้ประชาชนทุกท่าน ซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตามราคาที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนด แปดสิบ บาทเท่านั้น ขอความร่วมมือไม่สนับสนุนการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา วันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลราคา แปดสิบ บาท หาซื้อได้ง่ายกว่าเดิมและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ผ่านช่องทางที่ถูกต้องของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องทางแรกมองหาสัญลักษณ์จุดจำหน่ายโครงการสลาก แปดสิบ ที่มีสัญลักษณ์ชัดเจนมองเห็นง่ายและกระจายอยู่ทั่วประเทศ ช่องทางที่สอง สลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบดิจิทัลหรือ L หก ดิจิทัล สามารถหาซื้อได้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซื้อง่าย ซื้อได้ทุกที่ เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ขอย้ำอีกครั้งเลือกซื้อสลาก แปดสิบ บาท จากช่องทางทางการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เพื่อความมั่นใจและโปร่งใส ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล